ในคืนที่ฝนตกหนัก เสียงฟ้าผ่า โครมครามทำให้ทั้งเมืองดูมืดมนและน่ากลัวอารมณ์ของผู้คน ต่างเริ่มรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวยิ่งขึ้น คือเมื่อเขาต้องขึ้นลิฟต์ในอาคารเก่าแห่งหนึ่งที่มีข่าวลือเกี่ยวกับผีที่สิงอยู่ในนั้น วันที่เขาต้องไปทำธุระที่อาคารนี้ เขาถูกบังคับให้ใช้ลิฟต์ เพราะบันไดหนีไฟมีเสียงประหลาดก้าวเข้าไปในลิฟต์ที่มีไฟฟ้าดับใกล้เคียง พอประตูลิฟต์ปิดลง ความรู้สึกกดดันเริ่มเข้ามาเป็นเวลาเขาลิฟต์เคลื่อนที่ลงช้าซาเสียงเครื่องยนต์มีแต่เสียงเงียบสงัด ดังเพียงเสียงลมหายใจของเขาเอง พลันเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ข้างๆห่างตา เขาเห็นภาพเบลอราวกับเงาของคนยืนอยู่ข้างๆในลิฟต์ เขาพยายามจะหัน ไปมองแต่มันเป็นเหมือนกับฝันร้ายสั่นเทาใจเต้นแรง ใครบางคนในลิฟต์นี้ เขาคิดในใจพยายามรวบรวมความกล้าหันไปดู แต่เมื่อลงต่ำไปอีกชั้นเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นทำให้เขาตกใจแทบกระเด็น เมื่อประตูลิฟต์เปิดออกไม่มีใครอยู่เลย แต่ความรู้สึกหนาวเหน็บยังรุ่มร้อนอยู่ในอากาศ เหลือบมองกลับเข้าไปลิฟต์ เขาเห็นเงาร่างนั้นอยู่ในมุมมืด หญิงสาวในชุดขาวหน้าตาซีดเซียว เธอจ้องเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แต่ในหัวใจของเขาเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่ภาพลวงตาเมื่อเขาเผลอออกเสียง ใคร ประตูปิดลงทันที เสียงหัวเราะที่แหลมสูงดังขึ้นพร้อมกับ พร้อมถือลิฟต์เคลื่อนที่ไปอีกชั้นหนึ่ง หนุ่มนักธุรกิจขวัญอ่อนล้มลง เหมือนถูกใครบางคนจับไปอย่างไร้เยื่อใยเขากระโดดออกจากลิฟต์